สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ ได้เวลากิน ต้มกระดูกหมู ใส่มันฝรั่งแล้วก็สิมีหมูบดพี่น้องค่ะ มาค่ะ กินคนเดียววันนี้ นับเขา แซ่บพี่น้อง สร้างข้าเจ้าล้างแอร์พึ่งแล้ว หมูอันนี้เป็นดูกหมู ซี่โครงหมูมาจ้ะ ต้มจืด มันฝรั่ง ใส่กระดูกหมูใส่หมูบด เจียวกระเทียมหอมๆ ใส่น้ำลงไป ใส่คะน้าใส่รสดี น้ำกันพี่น้อง ใส่คะน้าใส่รสดี มันฝรั่งเข้าไป ข้าวหุงเอง แซ่บอันนี้พี่น้อง ยายหนิงเคยเอามาต้มหวาน เข้าไปเบิ่งคลิปเก่าๆจะเห็น ปอกล้างดีๆต้มใส่กะทิใส่น้ำตาล ใบเตยใส่น้ำ มันจะมีความมัน นุ่ม หวานไหมจ๊ะ ผู้ลางคนเขาเจ้ากับ หั่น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  ทอด ทำเป็นเฟรนช์ฟราย แซ่บ หมูหลายแท้ ไฟกบมังสีสด มันฝรั่ง เหยาะน้ำเข้าไป อืม <laughs> มันเยอะจ้ะ สุผู้สุคน ไก่ไก่ กินไปพี่น้อง ตำบักหุ่งเผ็ดๆปลาแดกตอนข้าวร้อนๆคุย แต่ช่วงนี้ งดเผ็ด ว่า ยามกินข้าวอย่าเว้าเรื่องความเจ็บความเป็น <laughs> อืม ช่วงดังแฮงกว่าเก่า ปีหนึ่งล้างสองเทื่อพี่น้อง ครบรอบ มีช่างมาล้าง อื้อหือ ยายหนิงกินแต่มันฝรั่ง หมูกรอบเรื่อยๆนะทีเนี้ย อืม ใส่ผักกาด เต้าหู้ไข่ ได้เบิด ขอกระเอียงแล้วจังนึง กินซ้ายนี่มันถนัดยายหนิง พี่น้องคะ แบบนี้ พอเรามาซดขวา มือมันจะสั่นๆ เพราะเป็นคนถนัดซ้าย แต่ถ้ากินสองคนน่ะ มันต้องซดทางนี้ โทรหาพ่อ ถามข่าว อั่น อยู่แถวบ้านนอกเขาเนาะ บ้านยายหนิงอยู่ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู วัคซีนป้องกันโควิดพี่น้องค่ะ มันสิมีสี่หมู่บ้าน ใกล้ๆกันติดกันเลย ผู้เฒ่าอีกฝั่งหนึ่งเขาเจ้าไปฉีดอยู่ตอนเนี้ย วัยตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปหรอกอะ พี่น้องประชาชนเขา คือว่ามีโรคประจำตัวไหมจ๊ะ เพิ่นก็ให้เขาไป แอปของหมอพร้อม หรือว่าต้องการอยากฉีด เขาต้องลงทะเบียนไว้ ผู้ใดมีโอกาส ขออนุญาตเลยจ้ะ ผู้ใดมีโอกาสฉีดพี่น้องคะ ฉีดไปเลย บ่ต้องย้าน ย้านโควิดมากกว่า ยายหนิงนี่ คิดว่าร่างกายเจ้าของพร้อม แต่ก็ ออดๆแอดๆอยู่ก็ ปวดขา กระเพาะ แต่คิดว่าคือสิบ่มีปัญหาดอกพี่น้อง ถ้ามีโอกาสฉีดก็จะฉีด อีกอย่าง เป็นคิดว่าเนาะพี่น้องเนาะ ออกไปขายของไปตลาดซุมื้อ เฮาพ้ออั่น ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่แหน่จั่งซี้แหมจ้ะ ก็มีความเสี่ยงเด้ยายหนิงว่า สำหรับตัวแม่ค้าเหมือนยายหนิงนะคะ แต่ ป้องกัน สิได้ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่เชื่อมั่นบ่ มันก็จะยังมีความเสี่ยงอยู่พี่น้องค่ะ เวลาถอนเงินรับเงินน่ะยายหนิงเว้าแล้วว่าอีก ล้างมือบ่อยๆ ล้างมือบ่อยๆ ปิดแมส เมื่อวานเมื่อก่อน เกือบตาย อากาศมันเอามันร้อน ขนาด สี่ห้าโมง แดดยังเปรี้ยงๆอยู่นะระยอง บางสองสามมื้อขึ้นหลังฝนตก บัดนี้มาร้อนแล้ว ปิดสองชั้น ขายของ ย่างไปย่างมามานั่งเซาเมื่อย เหงื่อไหลออกหายใจบ่ออก เป็นเมื่อยเด้บัดนี้อ้าว กูติดแล้วบ่เป็นแล้วบ่มันเป็นจิตตกไปเลยแหมพี่น้องคะ เอาไปเอามาคิดพ้อเอ้า ลองเอาอัน ที่ปิดจมูกออกกันนะเอาแมสออกกัน มันก็หายใจโล่ง เริ่มดีขึ้นโอ้ก็เลยคิดพ้อว่า มันหนาไปบ่สำหรับอากาศแบบนี้แต่ว่า ก็เป็นผลดี กับชีวิตเจ้าของอยู่พี่น้อง เอาจนปานนั้นล่ะยายหนิง เพราะว่าโรคนี้ ถ้าติดถ้าเป็นแล้ว กับคนที่ใกล้ชิด มันก็มีโอกาสติดกันหลาย ก็บ่อยากพ้อเนาะพี่น้องเนาะ ไม่อยาก พบไม่อยากเจอ อืม แซ่บมันฝรั่งบ่เนี่ย มาเด้อไผสิมากินหมูให้ยายหนิง กองเอเล่เลยหมู อิหยังก็เริ่มแพงพี่น้องคะ อือหือ เอาจนหมด ไปใส่มาใส่ระมัดระวังเด้อ ป้องกันดูแลเจ้าของพี่น้องค่ะ เพราะว่า หนึ่ง จังจังยายหนิงนี่เนาะ ก็เว้าแล้วเว้าอีกคือแม่ค้า ความเสี่ยงน่ะมันสูง แล้วก็ผู้ใดอยู่บ้านได้ บ่ออกไปไสนั่นก็ ก็ถือว่าเขาเจ้าก็ดีไปเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ายายหนิงก็ทำมาหากิน ในเมื่อตลาดยังไม่ปิด ทำมาค้าขายได้อยู่ก็ต้องไป อันนี้ก็ตอนแรกก็ขายเจ็ดมื้อแล้วก็ลดมาเหลืออาทิตย์ละหกวัน หยุดวันจันทร์นะคะ แต่ว่าก็ลูกค้าก็เพิ่นก็ย้านคือกัน วัดอุณหภูมิก่อนเข้าไปซื้อคงซื้อของก็ฟ้าวกลับบ้านไผบ้านมัน แล้วก็ร้านยายหนิงก็บ่ฮอดสามทุ่มสองทุ่มกว่าๆก็ปิด ขอบคุณเด้อจ้าพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ให้พี่น้องตลอดปลอดภัยแคล้วคลาดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้พี่ให้น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อจ้ะเบิ่งกันไปโดนๆนี่ล่ะพี่น้องค่ะลาพี่ลาน้องแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ